โอ้ยระวังโต๊ะโลก
อะไรอ่ะ
พอเหอะเดี๋ยวเหงื่อออก เดี๋ยวเหงื่อออก
นี่คือที่เรายังไม่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าพี่เลี้ยงยังไม่พร้อม พี่ฟ้าขึ้นไปอาบน้ำ เราอยู่กับลูกสาวดีกว่า
น้องพี
อาบน้ำแล้วค่ะไอ้แมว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 
เดี๋ยวมันเหงื่อออก หยุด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 ลูก
เพราะว่าพี่จะไปแก้เรา
พี่แต่หนูไม่ได้แกล้งซะหน่อย
Star Party ไม่ขึ้นเลยอ่ะหายไปเลย
ทำไมมีโลก
เห็นไหม
พี่ชอบบอกพี่
ไม่ดินไม่ดิน นี่นี่นี่
อุ้ย อุ้ยลูก
กินนมกินนมกินนม
มีคนทักว่านอนดึกจังเลย เพราะว่าวันนี้เรา ออกไปข้างนอกมาครับไป บ้านอากงมา เปิดแล้วลูกเปิดทางนี้
ดูเขาถ่ายรถเล่น เนี่ยเด็กโควิดเป็นเงี้ยอยู่ในแอร์ไง ดูลูกสาว ถ่ายรถเล่น
ง่วงยังอะลูก พ่อมาดึกมากใช่พ่อมาดึกมากวันนี้
เฮ้ยมันพังเหรอไม่ได้พังหรอกมันจะขาด
มาแล้วเสียงมาแล้วค่ะใช่สิเมื่อกี้ อยู่ๆเสียงก็หายไปเชิญ คุณออยส่งมา30ดวงป้าอูส่งมาอีก50ดวงเมื่อกี้เห็นแล้วว่าส่งมานะครับแต่ว่าวันนี้ เราทำ Star Party ไม่สำเร็จเพราะว่าน้องพีวิ่งมาโอ้ เสียงดับเลย ไม่รู้ทำไม
คงไปโดนอะไร
แอบของแบบ Facebook อ่ะ คือแบบเสียงหายง่ายมาก แล้วก็แบบเปลี่ยนแบบรายวันมากอันนี้คือบ่นเลยบ่นให้ได้ยินเลยอะ <laughs> คือแบบปัญหาเยอะมากจริง
นี่ยังไม่นับอัลกอริทึมนะ
ใช่